ครับ
ครับ
อันนี้อะไรอีกครับ
มีควายตัวใหม่นะ
จริงหรือเปล่า มานี่สิจะไปไหน
พี่ปวดขา
ตัวเท่าไหร่ล่ะหนู ก็รู้น้ำไอ้เราเองไง
ควายตัวนี้
แล้วสื่ออะไรบ่ได้
อยากเอาไปนะ
อืม
พี่เปาพี่เปาฝนฝนฝน มานี่เข้ามาข้างใน
ไว้สิลงนี่ยืนเบิ้งอยู่หันน่ะน่ะ
เข้ามาเข้ามา
นั่นน่ะยืนเบิ้งอยู่หันน่ะ
ดีนะทำไมยืนแบบ
ของน้องอันนี้ตัวนี้ของน้องเหรอ
ใช่
บัวละใช่
บูจี เอ็โต
ไว้คือเขารู้จัก
แจ๊ พอ
ครับไว้
แม่มันสิลงแล้วเตะ
3 เดือนเรา
สู้สู้ยูบีสู้สู้
ยูบีอีกแล้ว ชื่อเดิมอีกแล้ว
ยูบี
เปลี่ยนใหม่สิ
สู้โบ สู้โบ
ชื่ออะไรนะ
สู้โบ
จริงหรือเปล่า
จริงแต่โบโก้ก็ได้นะเป็นบูยีด้วย
อันนี้เป็นควายของใคร ตัวสีขาวเนี่ย อันนี้ควายนี้สีขาว
มันชอบ
เอาไม่ใช่ของคิตตี้เหรอ
ชอบอ่างเปา ให้อ่างเปาตัวไหนมันสีขาวลาวข้าง
อ๋อชอบสีขาวไม่ชอบสีดำ สีดำมันอะไร
ตัวกระปุกสีลูกสีดำ
มันไม่อาบน้ำใช่ไหม นี่ลงมาแล้วชื่อน้องอะไรนะ
จะไปแย้งไปตาม
ยูบีลงมาเร็ว ยูบี
แล้ว
ยูบี
อุ้ย อุ้ยมาแล้ว
งั้นตกออกไปเนี่ย
<laughs>
เดี๋ยวไปแล้วลงไป
โอ้สีขาว
ไปย่างน้ำกรด
ไปแล้วครับไปน้ำมาเลย
ครับขอบคุณหลายๆเดี๋ยวย่างใกล้เดี๋ยวย่างใกล้ตะเกียบเดี๋ยวแม่ไป
นี่
มันจะดีด
ไม่ดีหรอกมันจะดีเขาจากพ่อเก็บเค้กโกโก้นี่แหละเราอยู่เลยใจนี่แหละให้มันเดินเข้าคอก
ฝนฝนฝนพี่เบาใส่หมวกก่อนนี่มาเอาหมวก
โอ้ย
นี่มาหมวกนี้
มาแล้ว
ไปส่งมัน
เจ็บนะนี่แม่ ไว้เด้ มึงใครเด้ ไว้เด้
ไปวิ่ง
ไปเร็วเราอ่ะ
ปนาดฟาร์ม
แล้วมึงอะไรไป
พี่เปาอย่ามาใกล้มัน
ตัวดำสกปรกจริงๆไม่ตามมันเป็นแบบนั้นล่ะ
โอ้น้องชอบสีขาวเหรอ
ชอบ สีขาวพอดีเป๊ะ
พอดีเป๊ะ
พอดีเป๊ะเลยติลูก
เป๊ะอยู่
โอ้ยบักลาตัวนี้ล่ะ
แม่ติดแล้วชีวิตอะ
แล้วตา ได้ทับแล้วตาสิขายเอากำไรให้ กำไรบักลาเลยนะลูกเนาะ
ปิดมันน้ำมันยางเลย
เบิ้งเบิ้งอย่าเบิ้งตาสิดึงเองตา
ชีวิตอะ
โหมันอยู่คอกใหญ่เลยพี่เปา
ไหน เขาใส่สุดแล้วใช่ไหม
ควายน้อง
แล้วในนั้นล่ะ
ไหนมันอยู่ไหน
โคกเล็ก
จับสัตว์มันซื่อๆนี่แหละลูก
ไม่รู้คนนะ จะ
ตู้เท่าไหร่เนี่ย
โอเค
30,000
อย่าพึ่งอย่าพึ่งใส่นี้ก่อน
เฮ้ยมึงหมาเตะมึงเป็นยังสั้น
ฝากกดติดตามอะไรครับวันนี้ อะไรนะ หันหน้ามาหันหน้ามา เดินไปก่อน ครับแล้วครับฝนตกครับวันนี้ ฝากกดติดตามอะไรครับ พี่เปา ฝากกดติดตามอะไรครับมานี่เร็วๆเอาไปแล้วครับสวัสดีครับ
จะมาหา